ขอตอบเป็นช่วงอายุ ถ้าอายุน้อยๆทำ Ultraformer เถอะนะครับ เช่นอายุต่ำกว่า 30 หรือ 25 24 23 น้องๆ ที่เพิ่งจบมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากว่าชั้น SMAS เรายังหนา แล้วความสมมาตรของ SMAS ทั้งสองข้างส่วนใหญ่ยังดีอยู่ ฉะนั้นการทำ Ultraformer แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นชั้นผิวจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะยิงแล้วไปโดนชั้น SMAS ได้ง่าย แต่พอเราอายุมากขึ้นแล้ว let's say 30 ขึ้นมา 32 35 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชั้น SMAS เราบางแล้วก็ขรุขระนะครับสองข้างก็ไม่สมมาตร ฉะนั้นถ้าเราได้มีโอกาสทำ Ulthera จะสามารถสแกนชั้นผิวได้ ยิงแล้วโดน 100% ตรงไหนที่ยิงดูหน้าจอเห็นว่ามี SMAS ค่อยยิงนะครับ ฉะนั้นผลลัพธ์เนี่ยในช่วงของคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยการทำ Ulthera 1ครั้งเนี่ยอาจจะเห็นผลมากกว่าและอยู่ได้นานกว่า ผลลัพธ์สูงสุดก็สูงกว่านะครับเมื่อเทียบกับเครื่องยกกระชับในกลุ่ม Focus Ultrasound อื่นๆ เหตุผลง่ายๆก็คือว่าเพราะมันมีการสแกนที่เราสามารถเห็นชั้นผิว และชั้นผิวที่มันบางๆเนี่ยถึงว่าสามารถที่จะเห็นชั้นผิวได้เลยว่า SMAS อยู่ตรงไหน แล้วก็ยิงไปใน area นั้นโดยตรงเลยเนี่ย100 จุดก็คือ 100 จุดครับ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไม Ulthera มันถึงเห็นผลมากกว่าเนาะนะครับแม้ว่าชั้น SMAS จะบางลง หรือมีความขรุขระหรือมีความไม่สมมาตรแล้ว แต่ในเมื่อเรามองเห็นนะเรามองเห็นก็คือเรามองเห็น